สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหมง มองเลซุงหรือหมง พรานหมงสอภิญโญนะครับ ก็มาฉายเดี่ยวอีกแล้ว วันนี้มาแหวกแนวหน่อยครับ วันนี้ผมมาตกปลา คนเดียวเนาะ เพราะว่าพักพวก ก็แยกย้ายกันไปทำงาน หลังจากเมื่อคืนออกทริปที่ดอกคำใต้ พอดีผมว่างงานไง <laughs> คือไม่มีอะไรทำ ก็เลย ตื่นแต่เช้าเลย ไปตลาดไปหาซื้อกุ้งมาทำเหยื่อ แล้วก็มานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลามันจะกินหรือเปล่านะ เดี๋ยวยังไง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ช่วยผมลุ้นด้วยนะ จากการปักเบ็ด ในนาข้าวกับ ไอการมานั่ง ตกปลาเนี่ย มัน จะคือหรือว่ามัน จะได้กินหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ต้องมาลุ้นกันเนาะ แต่เมื่อคืน ที่หมายดอกคำใต้ผมก็ได้มาเยอะนะ แต่สู้พานสว่างไม่ได้วะ พานสว่างกอบกวนมาจนชนิดที่ว่า แบกข้องแทบไม่ไหว <laughs> แต่ผมก็ได้มาประมาณยี่สิบกว่าตัว ก็ถือว่าโอเค ทำกับข้าวเช้านี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า พอเรามาเปลี่ยนแนวแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ อันนี้เบ็ดผม ดี ไอ วาย เองนะ นี่มีข้อต่อด้วย เราจะไป ยาวๆไกลๆ เหยื่อของเราก็คือ อันนี้ครับ กุ้ง ผมไปซื้อกุ้งมาที่ตลาดเมื่อเช้า ยี่สิบบาท จริงๆได้เยอะแหละ แต่ผมแบ่งมาแค่นี้ เดี๋ยวถ้าสมมติว่า กุ้งไม่ รับประทานแล้วก็ สงสัยต้องใช้สูตรเดิมคือ ไส้เดือน อีดอนเหมือนเดิม ดูว่ามันจะแดกไหม โอเค มาลุ้นกันครับ กี้ผม กลับเข้าหมู่บ้านเนาะ ไปเอาเบ็ด เบ็ดดุกมาสิบห้าคัน เอามาปักไว้แถวนี้แหละ น้ำมันเริ่มลดละ ปักไว้งั้นแหละ ได้ไม่ได้ช่างมัน แล้วก็ผมก็จะจ่อมเบ็ดไปด้วย ตกปลาไปด้วย เดี๋ยวมารอดูผลงานของผมนะครับ ว่า จะได้ รับประทานหรือไม่ เอาละครับ ตัวแรก ของเบ็ด เบ็ดปักนะครับ เสด็จหลวงครับ เสด็จ โอ้โห ใสสวยเลยครับท่านผู้ชมครับ ปักไปเมื่อกี้นี่เองนั่นเนี่ยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ ปักเบ็ดตอนกลางวันเนี่ยนะ โอเคเลย เดี๋ยวไปปักใหม่ดีกว่าเก็บปลาก่อนเนาะ นี่ก็เป็นผลงานของเบ็ดคิดนะครับโอ้โห เสด็จเช่นกันครับ ใสพอได้ครับใสพอได้ โอเคสวยงามสวยงาม อืมอย่างนี้สิถึงจะสนุกเนาะท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม ลงแป๊บเดียวมาแล้วครับผม เด็ดอีกแล้วครับเด็ด เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับ <laughs> เสด็จหลวงครับเสด็จหลวง นี่มาให้ดูกันใกล้ๆนะครับ โอ้โห งามใจเลยครับ พี่น้อง โอ้โหเต็มปากเต็มคำ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเข้ามือ ทีนี้เราก็มาคอยลุ้นกันนะครับ ผมว่าตอนนี้เราไป ใจเบ็ดที่เราปักไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเบ็ดคิดมัน จะเงียบๆช่วงนี้ที่ได้มาตัวเดียวเอง ดักแซบเลยคำนี้ ดูดิปักไว้ตรงไหนมั่งวะเนี่ย ลืมแล้วนี่นี่ขนาดกลางวันนะเนี่ย โอ้ยอยู่นู่นคันนึงแต่ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ริมพิ้วเหมือนกัน ในโน่นมีหรือเปล่าวะ เออ รู้สึกว่าจะมีปฏิกิริยาอยู่คันหนึ่งครับหลังหนึ่ง เดี๋ยวไปดูนะเห็นมันขยับ ขยับ เห็นมันขยับไม่รู้ปลาอะไร ดูว่าปลาน้อยมันลากวะ <laughs> เดี๋ยวดูดิ โอ้ยเสด็จครับเสด็จ ไหน โอ้โหตัวเบลอเลย คุณผู้ชมครับดูสิ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เออผมไม่ได้เอาอะไรมาใส่ปลาด้วย วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันไปดูหลังอื่นก่อน